สวัสดีค่ะทุกคน พบกับสวยทันเทรนด์ รายการดีๆ ที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเทรนด์เพื่อความสวยและสุขภาพดีค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Colly Day Premium Collagen คอลลาเจนระดับพรีเมียม ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแรงมากในโลกออนไลน์ และบอกเลยค่ะ คนที่รักสุขภาพผิวห้ามพลาด
จุดเด่นของ Colly Day ก็คือ การใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่เข้มข้น เพื่อการดูแลสุขภาพผิวลึกถึงระดับ DNA ฟังไม่ผิดค่ะ ไม่ใช่แค่ผิวผ่องชั่วคราว แต่คือการฟื้นฟูเซลล์ผิวอย่างแท้จริง
แล้วรู้ไหมคะว่า Colly Day ยังสามารถช่วยชะลอความชราในระดับยีนได้ด้วย โอ้โห เทคโนโลยีเขาล้ำจริงๆ ค่ะ ผิวของเราจะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ดูสุขภาพดีแบบอมชมพู ไม่ต้องง้อฟิลเตอร์เลยค่ะคุณผู้ชม
และอีกหนึ่งนวัตกรรมสุดล้ำที่ต้องพูดถึงคือ Biomatrix ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่ช่วยให้การบำรุงผิวลึกถึงระดับไมโทคอนเดรีย หรือแหล่งพลังงานของเซลล์เลย ทำให้ผิวแข็งแรงจากภายใน สู้แสงแดด มลภาวะและอายุที่เพิ่มขึ้นได้สบายๆเลยค่ะ
ตัวนี้เขาให้มาแบบเป็นซอง สะดวกมากๆ ดื่มง่าย รสชาติดี และไม่มีน้ำตาลนะคะ เหมาะกับคนที่รักสุขภาพจริงๆ สำหรับใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส อมชมพู ดูเด็กลงอย่างเป็นธรรมชาติ Colly Day คือคำตอบค่ะ 1 กล่องมี 10 ซอง ทานวันละ 1 ซอง ผิวคุณจะเปลี่ยนไปภายในไม่กี่สัปดาห์
อย่ารอให้คนอื่นสวยนำไปก่อน รีบลองเลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าผิวสวยสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป พบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ